นายชัยชนะบุญนะโชติศิลปินแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันพิกุลบุญโชตินะคะเป็นผู้ติดตามครูชัยชนะบุญโชติค่ะ
สิบนิ้วละพนมละก้มขาละวะละผมชัยชนะท่านจำได้ไหม เดี๋ยวนี้แก่ลงไปนิดหน่อยแต่ความหล่อมันเลยน้อยเกินไป วันนี้ได้มาพบท่านที่นี่ เพราะเจ้าหน้าที่เขาบอกเอาไว้เขาให้ผมนำสิ่งละอันพันละน้อยมาบอกให้
อ๋อค่ะ
โอมาเถิดมากะไหลโอมา
อ่าเอามาเถอะนะ
โอมาเถิดมากะไหลแม่มา
อะไรแม่มา เร็วๆอย่าช้า
เร็วๆอย่าช้าพี่น้องคนไทย
อย่าช้า รำไร
เร็วๆอย่าช้าพี่น้องคนไทย
เออเออเออคนไทย
เอ่ อพี่น้อง
ขอให้อาจารย์อาจารย์หมอต่างๆนั้นนา ได้พบสิ่งที่มาฆ่าโควิดได้ขอให้มีสารทำลายโควิด
อ่ะ
รักษาชีวิต
โอ้
ของพวกเราไว้
นั่นสิ
ขอให้พี่น้องทุกท่านเลยนะโปรดฟังวาจาจะอวยพรให้
อืม
ขอให้อายุท่านจงยืนยาวเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่อย่างสบายโรคภัยไม่มีมาเบียดเบียนท่านพี่น้องเรานั้นทั่วทั้งเมือง
อืม
ไทย
ฉีดวัคซีนป้องกันเอาไว้
อ่ะฉีดวัคซีนป้องกันเอาไว้
ฉีดวัคซีนป้องกันเอาไว้พี่น้องชาวไทยชีวิตจะได้ยืนยาว